กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest สายฟรีเซิร์ฟเวอร์ 594 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอัปเดตทีมอัปเดต ทีมของเราว่า จากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมา สักพักหนึ่งก็ หลายเดือนเลยก็มาดูกันว่าผมมีอะไรมาอัปเดตกันบ้างก็คือมีตัวละครอะไรใหม่ที่ผมได้สุ่มบ้างก็ มีตอนนี้ก็มียุงนะที่มาเพิ่มในทีมนะเพราะแล้วก็ จริงๆผมได้สุ่มแฟลชแล้วแต่ว่าในช่วงนั้นงานยุ่งก็เลย สุ่มแล้วเก็บตัวดำไม่ครบก็เลยชวดไปก็เลยพลาดไป ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวกะว่ารอแฟลช return แล้วก็เดี๋ยวสุ่มแฟลชอีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บตัวดำไปสุ่มคอจักรพรรดิเด็กอีกทีหนึ่งโอเคงั้นก็มาดูจากยุงก่อนเลยตอนนี้ยังพลังยังไม่เยอะมากเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งๆเดี๋ยวจะพยายามอัพพลังให้ทุกตัว2 ล้าน up นะก็ตอนนี้ก็มียุง UR ที่อยู่1,900,000เนาะพลังลบทั้งหมด1,900,000ก็อัพเป็น กรอบทองขั้น3นั่นเองแล้วก็ skill ก็15 15แล้วก็เวล85นะ ตอนนี้ก็ยังอัพได้ประมาณนี้แล้วก็ปลดขีดก็คือ4ดาวเหลือง4ดาวเหลือง2ดาวม่วงนะฮะแล้วก็เหลือรอเก็บ ของพลังหินปลุกตื่น ให้เป็น5ดาว4ดาวม่วงนะก็อันนี้เดี๋ยวค่อยๆอัพมันไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็แผ่นทักษะตอนนี้ก็ปลดแค่แถวแรกเนาะก็มีแผ่นคมดาบ เลเวล6แล้วก็แผ่นแทงทะลุเวล6เนาะแล้วก็มีแผ่นอลหม่านเลเวล5นะ การสวมใส่ตอนนี้ก็ยัง ไอเทมเฉพาะก็อัพเป็นเลเวล91เนาะตอนนี้ก็คือตันได้แค่นี้ ไอเทมเฉพาะแล้วก็ตาเฉพาะเลเวล91เนาะ4ดาว ก็ตอนนี้ยังตันได้เลเวล91ครับแล้วก็อาวุธก็เลเวล91ทุกชิ้นเลยเป็นพลังโจมตีตีเปอร์เซ็นต์2อันแล้วก็เป็นโจมตีอัตรา damage damage critical 10อันหนึ่งแล้วก็เป็น พลังโจมตีอัตรา damage 1ช่องเนาะ การ์ด buff ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเยอะเลยตอนนี้ก็ มีเป็นพลังแผ่นโจมตีทั้งหมดเลยเราผมให้มาโฟกัสแค่ตัวของการ์ด buff พลัง สีทองเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอีก2อันนี้ก็ค่อยไปหาเพราะว่าช่วงนี้ยัง ยุ่งๆอยู่ก็เลยอาจจะยังหาการ์ด buff สีทองไม่ครบนะโอเค ก็ยังไม่ได้อัพดาวเนาะเพราะว่ายังเป็นดาวม่วงยังเป็นการ์ดม่วงอยู่เดี๋ยวจะรอ ได้การ์ดทองหรือว่าถ้าหาไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวจะค่อยอัพขึ้นไปเป็น3ดาวนะคิดว่าจะให้3ดาวทุกชิ้นต่อไปก็เป็นของ เมลสกัด UR ตอนนี้ก็ปั้น ทะลวงไปแล้วกรอบทอง3ขั้น3เนาะ skill ก็เลเวล10 limit เลเวล15 เลเวล skill ทั้งหมด 85 เนาะ แล้วก็ กดขีดก็ 4 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง แล้วก็แผ่นทักษะก็เป็น แผ่นกำแพงแข็งเลเวล4 1 อัน แล้วก็แผ่นกำลังเลเวล4 1 อัน แล้วก็แผ่น แทงทะลุเลเวล5 1 อัน อันนี้คือค่าขั้นสูงเนาะ ทักษะขั้นธรรมดาก็จะมี เพิ่ม damage ทั้งหมด 2.5% เนาะ เป็นแผ่นโจมตีเต็มกำลังเลเวล4 แล้วก็แผ่นคมดาบเลเวล4 แล้วก็เป็นของแผ่นทรหดเลเวล6เนาะ โอเค ต่อไปก็มาดูการ์ด buff ตอนนี้การ์ด buff ก็ยังไม่ได้หาเลย เดี๋ยวตอนนี้เวล 90 แล้วก็โอกาสของทอง drop เดี๋ยวผมเอามาใส่เพิ่มเนาะ ตอนนี้ก็เป็นโจมตีทั้งหมดเลย นะ ก็อาจจะมีห้อยโบนัสโจมตี มาอันนึง แล้วก็อัตรา damage อันนึง ส่วนตาเฉพาะก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเวล 90 เนาะ น่าจะอัพเป็นเลเวล 91 คือมากที่สุดแล้ว โอเค ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นได้แค่เลเวล 80 เนาะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเวล 83 เนาะ ตาเฉพาะ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว เลเวล 91 แล้วก็ตาเฉพาะ 3 ดาว เลเวล 85 เอ้ย 83 เนาะ โอเค แล้วก็มาดูอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็เป็นพลังโจมตี เปอร์เซ็นต์ 2 อันเนาะ แล้วก็อันนี้ น่าจะมีอยู่หรือเปล่า หรือไม่มีแล้ว น่าจะเอาของซีแมนมาใส่ได้ โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ไม่ใช่สิ อันนี้มันถูกแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มีเนาะ ขอดูอัตรา damage หน่อยสิ damage คีโอเค ตอนนี้ก็ยังมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยว ค่อยตามหามาใส่กัน เป็นสีทองทีหลัง โอเค ตอนนี้ก็มีเท่านี้ก่อน ก็ การม่วงก็อยากจะยังไม่อัพเป็นอัพดาวเนาะ เพราะว่าเราเดี๋ยวผมรอสีทองแล้วค่อยใส่ก็ได้นะ ตอนนี้ ยังไม่จำเป็น เดี๋ยว ถ้ายังไง ถ้าไม่มีจริงๆก็จะเอามาใส่ตอน สุ่มแฟตแล้วอาจจะพยายามอัพทุกตัวให้เลเวลให้2ล้านเนาะ เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บให้ตัว2ล้าน ตอนนี้ก็มีแค่นี้อยู่ นี่ เดี๋ยวตอนนี้ก็พลังทั้งหมดก็1,800,000เนาะ เดี๋ยวรอ ผมอัพทุกตัวให้เวล เอ้ย ให้พลัง2ล้านทั้งหมดเนาะ ทีมจะได้พลังเยอะหน่อย ตอนนี้ก็มีด้วงเนาะ ด้วงก็ ตอนนี้ก็ กรอบทอง3ดาว เอ้ย กรอบทองขั้น3 skill ก็ limit 15 แล้วก็ปลดเลเวล 85 ทั้งหมดเลย แล้วก็4ดาวเหลือง 4ดาวเหลืองเนาะ 3ดาว 3ดาวม่วงนะ ตอนนี้ก็เกือบจะเป็น4ดาวแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะเป็น4ดาวแล้ว 4ดาวม่วงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ต่อมาก็เป็นทักษะก็เป็นแผ่นกำลังเลเวล5แผ่นกำแพงแข็งเลเวล4แล้วก็แผ่นคมดาบเลเวล3ด้วงเนี่ยผมไม่ได้ปั้นสุดมากเนาะแต่ว่าเดี๋ยวตอนที่จะอัพพลังให้ทุกตัวเลเวล2ล้านนี่ถ้ายังไม่มีตัวที่มาแทนด้วงได้ก็เดี๋ยวจะอัพเป็น อัพให้เป็น2ล้านให้ได้เนาะจะพยายามอัพให้เป็น2ล้านทุกตัว ในทีมนะในทีมก็จะเป็น2ตอนนี้ก็มี การ์ด buff ปีศาจ1ดาวสีทอง1ดาวแล้วก็ที่เหลือก็ยังเป็นดาวม่วงเป็นการ์ดม่วงอยู่ตอนนี้ตรงนี้ก็อาจจะรอเก็บเหมือนกันนะ ว่ารอเก็บ ให้เป็นสีทองเนาะจะพยายามให้มากที่สุดเลยแล้วก็อันนี้มาที่อุปกรณ์ก็จะมี ในเรื่องของHP เปอร์เซ็นต์3แถวเนาะซึ่งเป็นสีทอง2อันเดี๋ยวอันนี้มานั่งอัพดาวอัพ พลังอีกทีหนึ่ง ไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็อาจจะ ไม่ได้อัพให้ ที่ต้องพวกการ์ดทองอะไรงี้ของทองนี้ให้เป็น เลเวลเยอะเนาะช่วงนี้อาจจะยุ่งๆหน่อยอาจจะยังไม่ไอ้นี้เท่าไหร่ โอเคก็ประมาณนี้ ก็เหลือนี่การ์ดพิเศษ เดี๋ยวอัพสักนิดนึงให้มัน โอเค ตอนนี้ก็ ไอเทมเฉพาะก็2ดาวเวล91เนาะแล้วก็ตาเฉพาะ3ดาวเลเวล84ด้วงก็จะประมาณนี้พลัง1,100,000ส่วนจักรพรรดิเด็กนี่ก็เอามาใส่ไว้โดยที่ไม่ได้ปั้นอะไรเท่าไหร่เนาะ เอามาเหมือนเอามาประดับมากกว่านะก็อาจจะไม่ได้ อธิบายอะไรเยอะเนาะก็ให้ลองดูตามนี้เลยนะ ส่วนไอ้พวกทำไมผมถึงอัพพวกนี้เนาะก็เอาไว้ในห้องวิจัยทุกตัวจะทุกตัวที่ใส่ในห้องวิจัยจะได้เลเวลเยอะๆแล้วก็เลเวล skill ก็เยอะตามเนาะก็พยายามอัพทุกตัวให้มันเท่าให้มันให้ในที่อยู่ในที่ฝึก ให้เยอะๆไว้ก่อนแล้วก็พอเดี๋ยวจักรพรรดิเด็ก UR มาหรืออะไรมาแล้วเราค่อยเปลี่ยนเอาไปแทนกันได้โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเอาทีมหลักใส่ก่อนตอนนี้เอาทีมหลักออก โอเคต่อมาก็โซนิกแล้วกันเนาะโซนิกก็มีทั้งหมด700,000แล้วตอนนี้ก็คือโซนิกไม่ได้อัพอะไรเยอะนอกจาก อาจจะไม่ได้พูดรีวิวเนาะอาจจะให้ดูคร่าวๆก่อนก็ประมาณนี้เนาะคือเอามาเพื่อ buff ความเร็วอย่างเดียวเลยตอนนี้ตัวโซนิก ก็อาจจะ boost ความเร็วให้ได้มากที่สุดแล้วก็เพื่อมา buff เพื่อจะได้เปิดก่อนเนาะเพราะว่าทีมเรายังไม่แข็งมากก็หาโอกาสที่เปิดก่อนเพื่อเอาตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้ตายเร็วที่สุด นะก็ประมาณนี้ ก็ทักษะก็ไม่ได้อัพอะไรโอเคแล้วก็มาดูที่ วัคซีนแมนจริงๆวัคซีนแมนเนี่ยตอนแรกที่ยังไม่มียุงเนี่ยผมก็ได้มาเนาะแต่ว่า ตอนแรกคิดว่าจะอัพนะแต่ตอนนี้ก็ไม่คิดว่าจะอัพแล้วเดี๋ยวรอตัวของแฟลชประกายแสงมาก็ อาจจะเอามาแทน เมลสกัดก็เมลสกัดก็ไม่ได้ปั้นเนาะเดี๋ยวรอ ช่วงสิ้นเดือนแล้วแต่จะมีคลิปสุ่ม แฟลชประกายแสง UR ตอน return กลับมาให้ทุกคนดูกันเนาะแล้วว่าจะมาปั้นกัน ทีมคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมีทีมตัวหลักๆที่ไม่ได้ปั้นก็มีอยู่3ตัวเนาะก็โซนิก จักรพรรดิเด็กแต่ว่าเดี๋ยวโซนิกเนี่ยอาจ จะปั้นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเอาแฟลชมาใส่แทนวัคซีนแมน แล้วก็เดี๋ยวพยายามให้เอาโซนิกเนี่ย boost ตัวของแฟลชประกายแสงเพื่อเปิดก่อน แฟลชประกายแสงจะได้เอา สถานะบทขยี้เนี่ยไปหยุดไล่โจมตีของฝั่งตรงข้ามเนาะ โอเคก็ทีม ในทีมตอนนี้ที่ก็ประมาณนี้ ส่วนกิจกรรมตอนนี้ที่ล่าสุดเนาะก็มีอาจ จะจริงๆก็อาจจะมีการมาแทนตัวของ อาจจะเอา G4 มาแทน ในตัวของด้วงหรือไม่ก็อาจจะเป็นโซนิกก็ได้แต่ว่าคิดว่าโซนิกเนี่ยอยากจะเอาไว้เดี๋ยวมาตอน ได้ G4 แล้วเดี๋ยวจะมา รีวิวอีกทีนึงนะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ G4 เนาะก็ขาดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเองก็จะได้ G4 แล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวส่วนของ G4 เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนนี้ก็บอกก่อนเลยแล้วกันว่าตัว G4 อันนี้เนี่ยต้องมี G4 ร่าง USSR ก่อนนะถึงจะเปิดใช้งานแล้วจะเป็นตัว G4 UR ออกมาได้เดี๋ยว ทำคลิปสั้นลงให้เนาะจะได้รู้คนที่ไม่รู้จะได้รู้กันว่าไอหีบเครื่องมือเนี่ยที่เป็นโซคอของตัวต่างๆหรือเป็นตัว G4 เนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีร่างแรกก่อนไหมนะเดี๋ยวทำคลิปสั้นแยกอีกทีหนึ่งแต่ว่าบอกตรงนี้ไว้ก่อนก็คือมันต้องใช้นะมันต้องใช้ตัว SSR ตัวที่ต้องเอามาพัฒนาให้เป็น UR เนี่ยต้องมี นะถ้าไม่งั้นก็จะไม่ได้เนาะ โอเคทีมก็ประมาณนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็มาอัปเดตกันก่อนเดี๋ยวก็ช่วงกลางเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะมาสุ่ม แฟลชประกายแสงมาให้ทุกคนดูกันแล้วก็พยายามจะปั้นตัวหลักๆเนี่ย ตัวหลักๆให้เนี่ยให้2ล้านให้หมดเลย ก็ในทีมก็6ตัวเนาะ ก็อาจจะประมาณพลังสัก 12 ล้าน ไม่รู้จะดันถึงไหม เพราะตอนนี้ก็ 6 ล้านอยู่ เดี๋ยวพยายามจะให้ถึงให้ได้ ก็พยายามให้มากที่สุดก็คือ 2 ล้าน ก็อาจจะมีบางตัวที่เป็นล้าน ล้านห้าอะไรอย่างนี้อยู่ แต่ว่าจะพยายามให้ทุกตัว 2 ล้านให้หมดเนาะ เพื่อจะตามคนอื่นในเซิร์ฟทัน ตอนนี้ก็ <laughs> หายเล่น หายจากการลงคลิปไปนาน แล้วก็บางครั้งก็หยุดเล่นไปด้วย ก็คืออันล่าสุดนี้ก็คือแฟลชประกายแสง ที่พลาดไปนี่ก็คือสุ่มไป100กว่าใบเลยนะ แต่ว่า เวลาไม่พอจริงๆก็เลยหาตัวดำมาเพิ่ม เพื่อสุ่มแฟลช ตอนมาครั้งแรกไม่ได้นะ ก็ขาดอีกไม่กี่ใบเอง ตอนนั้นก็เสียดายเหมือนกัน จริงๆก็อัดคลิปไว้นะ แต่ว่าอาจจะไม่มีพูดอะไร แต่ว่าอาจจะมาตัดทีหลัง แต่ก็ ไม่ได้สุ่ม ก็ อาจสุ่มไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ตัดคลิปลงอะไรเนาะ ก็ ถ้าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดู แล้วก็ อาจจะมีคนตอนนี้อาจจะยังมีคนไม่ติดตามมากก็ ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าชมนะครับ ขอบคุณครับ